ต่อไปนี้เป็น สิบสอง วิธีที่เราป้องกันตนเองไม่ให้เติบโตทางวิญญาณ โชคดีที่เราปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปโดยปกติ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ที่นั่น ปีใหม่แล้วไม่มีเวลาเหมือนปัจจุบัน เราไม่ควรจำกัดตัวเอง ชีวิตนี้ไม่มีขีดจำกัด เมื่อเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยู่นอกเหนือเรา กำแพงนั้นมักจะสร้างขึ้นโดยเรา เอามันลง เราไม่ใช่งานของเรา ไม่มีอะไรทำให้เราสูญเสียการติดต่อกับธรรมชาติที่แท้จริงของเราเหมือนกับการเชื่อมโยงตัวเองกับความพยายามในการหาเงินของเรา อย่าวิพากษ์วิจารณ์ตนเอง มักไม่มีใครวิจารณ์คุณมากไปกว่าคุณ แม้ว่าโดยทั่วไปแล้วจะมีเจตนาดี แต่ก็มีวิธีที่ดีกว่าในการพัฒนาตนเอง ปล่อยวางความกังวล เรามักทุกข์ทรมานจากความวิตกกังวลที่เกิดจากความกลัว สิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือไม่รู้จัก ควรก่อให้เกิดความเบิกบานใจมากกว่าความกลัว อย่าเอาเรื่องส่วนตัว ความเจ็บปวดที่เรารู้สึกจากคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นนั้นเกิดขึ้นเอง แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เราจะรับใช้ตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อรักษาสมดุล มีสมาธิ และมีอารมณ์ขันในตัวเอง ทำไมถึงรู้สึกผิด นี่เป็นความรู้สึกทั่วไปที่ไม่ทำหน้าที่ใดๆ หากคุณทำสิ่งที่ต้องการ การให้อภัยก็จงแสวงหามัน แต่ถ้าคุณอยู่ในความจริงของคุณ ปล่อยมันไป การผลัดวันประกันพรุ่ง หากมีงานสำคัญต้องทำ ให้เวลาตัวเองทำอย่างเต็มที่ เมื่อเราล่าช้า เราเสี่ยงที่จะตัดมุมเพื่อทำให้เสร็จ ระวังบริษัทที่คุณรักษาไว้ มันง่ายเกินไปที่จะถูกอิทธิพลเชิงลบของผู้อื่น ไม่เป็นไรที่จะทิ้งคนที่ทำให้คุณผิดหวัง อย่าแสวงหาการอนุมัติ แทนที่จะแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น จงแสวงหาความภาคภูมิใจในตนเอง หากคุณทำเช่นนั้น การอนุมัติจะเกิดขึ้น เพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะดีต่อสุขภาพมากกว่าการเรียกร้องความสนใจ ปล่อยวางอดีต ให้อยู่กับปัจจุบันแทน การจดจำสิ่งที่เป็นลบในอดีตของเรา จำกัดเราในวันนี้เท่านั้น อย่ายึดติด รากของทุกข์อยู่ที่การยึดติดสิ่งของในโลกนี้ตามหลักพุทธศาสนา การยึดติดกับสิ่งของ ความคิด ผู้คน และภาพลวงตาที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ดูว่าคุณสามารถปล่อยมันไปได้หรือไม่ เลิกนิสัยกวนประสาท ในโลกนี้เป็นเรื่องง่ายมากที่จะฟุ้งซ่าน และสิ่งต่างๆส่วนใหญ่ที่ทำให้เราไขว้เขว ไม่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงอยู่ของหน้าที่ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะตามใจ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็จะตามใจมากเกินไป ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The ANGEL Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงอย่างไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ